ACHILL Channel นะครับ อี พี นี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเดินเล่นเดินเบิง เข้าข้างในอยู่ เป็นหนึ่งใน เป็นหนึ่งในสามจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของเมืองเก่าศรีเทพ เข้าข้างในเนี่ยมีรูปคนแคระ แบก เจดีย์วัตถุอยู่ มีศิลาแลงที่สำคัญ ทางกรม อุทยาน ประวัติศาสตร์ศรีเทพสถานว่า เมืองเก่าศรีเทพ สถานว่าเข้าข้างในเนี่ยอยู่ในยุคทวารวดี ยุคพระพุทธศาสนารุ่งเรืองเนื่องจากค้นพบ ธรรมจักรอยู่